ไอ้ผู้ชายแหงซวย อย่าให้กูเห็นนะมึง
อ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าเธอคิดยังไงกับเรา
กูเกลียดมึง
พรุ่งนี้ไปไหนกันดี
ไปตายซะ
นี่คุณหัดเกรงใจชาวบ้านเขาบ้างดิ อะไรกันนักกันหนาวะแค่ถูกผู้ชายทิ้งอะ
นั่นมันเกี่ยวอะไรกับพวกผิดปกติด้วย ก็ไปตีชิงเถอะปะ
ผู้หญิงที่เคยอกหักจากผู้ชายมา แล้วก็ไปรักเพศเดียวกัน ตอนนี้ฮิตมากๆทำคอลัมน์เนี้ยนะ ดาต้องกลับมาดังอีกรอบแน่ๆ
เรากำลังจะเขียนคอลัมน์เจาะลึกทอมดี้ว่าทำไมผู้หญิงเขาถึงร่วม รักเพศเดียวกัน
หลอกใช้ผู้ชายยังไม่พอ ยังจะมาหลอกใช้ Tom อีก
ถ้านายไม่ยอมช่วยเรา เราจะตามราวีนาย จนไม่มีกิ๊กคนไหนกล้าเข้ามายุ่งกับนายอีกเลย ช่างภาพมาถึงแล้วค่ะ
การถ่ายภาพเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนคะ
ดิฉันชอบถ่ายภาพคน เพราะดิฉันชอบอ่านใจคน
ทำไมตากล้องต้องเขินกล้องด้วยล่ะคะ หรือว่าคุณกลัวว่าใครจะรู้ถึงความรู้สึกคุณเหรอคะ
ความรักเนี่ยมันไม่เลือกหรอกนะ ว่าจะเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ กว่าจะรู้ตัวเนี่ย ก็รักเขาเข้าไปซะแล้ว
คนเราอ่ะ มีวิธีขจัดความเหงาต่างกันนะ
ช่วยให้ความสุขแบบนั้นกับเราบ้างได้ไหม
ทุกวันชัดเจนเป็นจริงขึ้นมา อยากตื่นมาพบเห็นเธอเหมือนตอนหลับตา ยังปรารถนา ให้ฉันไม่ได้ฝันไป